เราไม่เสียเปรียบครับคู่นี้โอ้โหจิ้มด้วยเข่า
<laughs> หิ้วแขนแล้วครับ
ด้วยศอกของแซม
สับด้วยศอกยิงด้วยหมัด
เตะซ้ายครับเรียกว่าเตะตัดกำลังแขนครับ
สิงห์ ซ้ายของสิงห์ครับ
เตะเพื่อให้ล้าเตะเพื่อให้
คล้องใน โกงจะตีครับ
พลัง
แล้วครับ
สิงห์นี่จะมาแบบเนิบๆนะครับ
แซมนี่
ต่อยแบบช้าเอาชัวร์ครับ
เริ่มจะอาวุธหลากหลายด้วยครับแซมแข่งของสิงห์
ซ้ายยาวๆ เตะไปที่แขนขวาแล้วก็ขอบกางเกง นี่เขาต่อยแล้วนะครับเขาต่อยแล้วมีเตะด้วย
ต่อยหมัด 1-2 มา โอ้โหแข่งมาของแซม
เดียวครับแซม
โอ้โห วิ่งไป
สงสัยจะไม่มียกห้า
ชนซ้าย
เนี่ยโอ้
อ้าว
เลยครับ หล่นเลยครับมาขวาครับสั้นๆไวนะครับโอ้โห
โอ้ล่นเลยครับ กรรมการกิจวิพัฒน์บุญเผื่อนนับถึง 8สับให้ชก
แซมมีหมัดขวาต่อยสั้นๆครับ
ประมาทไม่ได้แล้วครับ
ต่อยเขาคาครับ
มีหมัดขวาสั้นๆ
ฟื้นหรือยังครับ
โอ้
ฟื้นไม่ฟื้นครับแซม
ดาวเต็มท้องฟ้าแล้วครับอย่างนี้
น่าจะฟื้นแล้วนะครับ
สิงห์
ว่าโดนนับเอ้าโดนอีก ต้องล็อกครับ
นับ 8อีกแล้วครับท่านโดนนับอีกแล้วครับท่านมวยไทยเรา
โดนนับแปดแล้วเสียสองแต้ม มาอีกแล้วโอ้
โดนฝรั่งต่อยนับโอ้
หมัดหนัก เรียบร้อยเลยครับ
หมัดเขาหนักครับโอ้เหมาครับฝรั่งชาวต่างชาติเนี่ยเหมา
ฉีดยาผู้ชนะ
โอ้โห